ครับวันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2565 นะครับ กระผมหนุ่มเสือยังอยู่ที่อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่ต้นผักหวานนะครับ ยังเก็บผักหวานอยู่นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็ ป่าเขาสวยงามครับนะเรียกว่า ป่าโคกนะครับคำว่าโคกเนี่ยก็หมายความว่า เป็นป่าดิบแล้งนะครับ ต้นไม้ก็ประกอบด้วยต้นเต็งรังนะครับ เต็งรัง แล้วก็มีตะแบกปะปนอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีต้นผักหวานนะครับ เป็นจำนวนมากเลย อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ผักหวานนะครับ ช่วงนี้เดือนมีนาคม ผักหวานเริ่มออกแล้วนะครับ ก็มาเก็บผักหวานด้วยนะครับ เทคนิคในการเดินป่านะครับ ที่ไม่ให้หลงนะครับ ป่าลักษณะนี้โอกาสหลงก็ยากหน่อยนะครับ ถ้ามีเทคนิคในการเดินนะครับ ในการดูนะครับ เช่นเป็นป่าที่มีเนินเขานะครับ ขึ้นลงขึ้นลงในลักษณะนี้นะครับ มีหุบมีร่องอะไรต่างๆเนี่ย มีจุดสังเกตเยอะนะครับ แล้วก็มองไปทางทิศไกลๆ เรายังเห็นเป็นภูมิประเทศ อย่างเช่นว่าภูเขาอะไรต่างๆนะครับนะ อันนี้โอกาสหลงก็ยากหน่อยนะครับ นะไม่เหมือนป่าทั่วๆไปเป็นป่าดิบชื้น อย่างเช่นว่า พื้นที่ภูหินร่องกล้านะครับ บริเวณขึ้นไปแล้วนะครับ จะเป็นป่าที่หนาทึบ ไม่มีเนินเขาที่เดินนะครับ นะเป็นที่ราบไปเหมือนกันหมดเลย ไม่มีเนินลักษณะนี้นะครับ เป็นป่าเหมือนกันไปหมดเลยนะครับ อันนั้นโอกาสหลงก็เยอะหน่อยนะครับ นะเพราะไม่มีเนินแล้วไม่สามารถมองภูมิประเทศไป ในระยะไกลได้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้โอกาสหลงนะครับ ก็ไม่มีนะครับนะ เราจะมีเนินขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้างอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการเดินป่านะครับ ในการดูนะครับ ก็ขอ แนะนำในลักษณะนี้นะครับ นะที่ว่าเดินป่าแล้วไม่หลงครับ ครับก็ช่วงนี้เดือนมีนาคมนะครับ ก็ ป่าเต็งรังนะครับ เริ่มผลัดใบนะครับ รวมถึงต้นผักหวานนะครับ ก็ แตกยอดนะครับนะให้ชาวบ้านเก็บ เป็นอาหารนะครับ ก็มากันเยอะวันนี้ก็กว่า 20 กว่าคนนะครับ ทั้งชาวบ้านในละแวกนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ทริปหน้าเดี๋ยวครับผมนำภาพสวยๆมาฝาก